หลายคนเนี่ยได้ยินข่าวกันไปแล้วนะคะที่มีคุณปู่คนนึงนะคะที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืมอืม
โทรมาแล้วก็หลอกที่ทำให้สูญเสียเงินไป 22 ล้านบาท
ใช่ค่ะอันนี้เท่าที่ได้ยินมานี่คือเยอะที่สุดแล้วนะ
โหเยอะมากค่ะ แล้วก็ยังมีจำนองบ้านด้วยใช่ไหมคะน้องบาท
คือเยอะมาก ใช่ คือต้องบอกว่าเคส
อืม
ค่ะ
เนี้ยพอป่าไปนั่งไล่ดูไล่อ่านเอาดีๆเนี่ยนะปรากฏว่าคุณปู่ท่านนี้ถูกหลอกแบบหลายซ้ำหลายซ้อนมากหลอกเอาง่ายๆนะรวบรวมมาให้เนี่ย3ตลบ3ม้วนด้วยกัน
โอ้ อืมค่ะ
ค่อยๆไปไล่เรียงกันก่อนไปดูก่อนนะคะว่าคุณปู่เนี่ยถูกหลอกได้ยังไงนะคะเราจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือคุณปู่นะเขาชื่อว่าคุณไพศาลจันสุริยวงศ์นะคะหรือเราเรียกว่าปู่ออสละกัน
อืม
อืมค่ะ
ปู่ออสเนี่ยอายุ 81 ปีนี่เป็นบ้านของปู่ออสนะคะที่จังหวัดนนทบุรีคือปู่ออสเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมีเงินมีทองเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นคือปู่ออสเนี่ยเขาเป็นอดีตหัวหน้างานด้านวางแผนธุรกิจสายงานด้านเชื้อเพลิงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะพอเกษียณอายุมาเด็กก็พอจะมีสตุ้งสตางค์เงินเก็บอยู่บ้างนะคะทีนี้วันเกิดเหตุนะคุณปู่เขาบอกว่าจู่ๆก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาบอกว่าเนี่ยบัญชีของคุณปู่เนี่ยนะถูกเหมือนกับว่าไปเชื่อมโยงกับขบวนการที่เขามีการทุจริตเงินหลวง
อืม อืม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขามีการโกงเงินกันของภาครัฐเนี่ยนะ11 ล้าน
โอ้โห
แล้วก็มีทั้งข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วไอ้เงิน11 ล้านเนี่ยมันบังเอิญไป คล้ายๆกับว่าไปเคลื่อนผ่านบัญชีของลุงของ
ค่ะ
อืม
คุณปู่นี่แหละก็เลยทำให้คุณปู่เนี่ยก็เลยติดร่างแหไปด้วยทีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ก็เลยบอกว่าเอางี้นะ คุณปู่เนี่ยอายุ 81 แล้วคุณปู่เนี่ยอายุเยอะแล้วไม่ต้องเดินทางมาสอบปากคำที่โรงพักคุณปู่ก็เดี๋ยวเราคุยกันผ่านทางไลน์แล้วกันพอมีการคุยกันผ่านทางไลน์ใช่ไหมคะปู่ออสบอกว่า คือมันเนียนมากไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันใช้วิธีการคือวิดีโอคอลแล้วก็แต่งชุดตำรวจทำตัวเป็นตำรวจลักษณะก็คือเหมือนตำรวจหมดเลย
อืมค่ะ
แล้วตำรวจปลอมที่อยู่ในสายนี่นะคะเขาใช้วิธีคือ เหมือนกับว่าปู่เนี่ยไม่ถนัดในการใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหม สอนเลยปู่ต้องทำแบบนี้นะ1 2 3 4 5เปิด e-banking เปิดธนาคารทางออนไลน์แล้วก็ให้ไปขายไอ้บัญชีเงินฝากต่างๆเนี่ยเอาโอนเข้าให้กับทางมิจฉาชีพ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่เนี่ยบอกว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยนะที่โอนไปให้เนี่ยทั้งหมด19 ล้านบาทโอนไปให้เขาหมดเลยแต่แค่นั้นไม่พออันนี้ม้วนแรกที่ถูกหลอกมาม้วนที่2พอมิจฉาชีพพอรู้ว่าคุยไปคุยมาเฮ้ยปู่เนี่ยไม่ได้มีแค่เงินในบัญชีนี่นาปู่มีบ้าน
อืม
หลังเบ้อเริ่มเลยที่นนทบุรีก็เลยบอกปู่ออสว่าเดี๋ยวบ้านเนี่ยก็ต้องตรวจสอบด้วยนะ เอาไปขายฝากจำนองขายฝากได้มาอีก3ล้านแล้วก็มีดอก้เบี้ยอีก
โอ
450,000 ปู่ออสก็อ้าวเขาบอกให้ทำแบบนี้ตำรวจบอกอะทำไงอะปู่ก็เลยไปจำนองขายฝากใช่ไหมได้เงินมาปู่ออสโอนให้กับมิจฉาชีพอีกค่ะก้อนที่แล้ว19ล้าน
อืม
ก้อนใหม่อีก3ล้านรวมเป็น22ล้านบาทนะคะที่ปู่ออสโอนให้ไปเอาเราไปฟังเสียงปู่ออสหน่อยค่ะ
ผมใช้สมาร์ทโฟนไม่ก็เป็น โอนเงินอะไรก็ไม่เป็นปรากฏว่าพันตำรวจตรีที่อยุธยาเนี่ยจะเป็นคนกำกับการแสดงทุกขั้นตอนเลย ว่าให้ผมโอนเงินยังไง โดยขั้นแรกก็คือให้โอนเงินจากบัญชี สหกรณ์ออมทรัพย์ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ออกมาทั้งหมดนะแล้วก็โอนเข้า2บัญชีที่ว่านี้ แล้วก็ให้เริ่มโอนไป อย่างปปช. ที่เขาอ้างถึงเนี่ย ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้ววันต่อๆมาก็ได้สอบปากคำผมไปแล้วก็บอกก็รู้ว่าผมมีบัญชีหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นะอยู่กับโบรกเกอร์2แห่ง ก็สั่งให้ไปขาย หลักทรัพย์ทั้งหมดทั้ง2แห่ง ขายเสร็จก็โอนเงินไปให้เขาอีก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ยังค่ะการหลอกลวงเนี่ยยังไม่จบนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยพยายามจะหลอกต่อในม้วนที่3นะคะเพราะผ่านไปประมาณ2วันคุณผู้ชมเชื่อไหมระหว่างที่ปู่ออสรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนี่นะคะปรากฏว่าจู่ๆก็มีตำรวจผู้หญิงเนี่ยนะคะมาบอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วปู่ออสเป็นคนบริสุทธิ์ค่ะเดี๋ยวทางหน่วยงานจะคืนเงินให้แต่คุณผู้ชมค่ะมันมีตรงนี้เนี่ยแหละค่ะปู่ต้องหาเงินมาวางค้ำประกันตามระเบียบอีกประมาณ 4,400,000 บาทด้วยกันนะคะ แต่เดี๋ยวทางตำรวจใจดีจะออกให้ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ปู่เนี่ยนะคะหามาประมาณ 2,200,000 บาทก็พอแต่คุณปู่บอกว่า
ไม่มีตังค์แล้ว
ปู่ หมดตัวแล้วนะคะคราว
อืม
ค่ะ
นี้ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ติดต่อไปหาลูกชายค่ะอยู่สิงคโปร์นะคะลูกชายพอรู้เรื่องปุ๊บโอ้โหเอามือทาบอกเลย
ค่ะ
โดนหลอกแน่นอนนะคะรีบเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็รวบรวมข้อมูลแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ทันทีค่ะ
อยากจะขอร้องนะครับว่า อย่ามา ทำกินกันบนหลังคนอย่างนี้เลย ขอให้มีความเมตตาสงสาร ผู้คนบ้างนะครับ เพราะว่าคนเมื่อคนมันไม่มีแล้วครับมันเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย แล้วก็ คิดอะไรไม่ถูกครับไม่เป็น อันกินอันนอนนะครับก็อยากจะขอร้อง พวกแก๊งมิจฉาชีพทั้งหลายครับว่าหยุดเถอะครับ อย่ามาทำอย่างนี้เลย
คือตั้งแต่เกิดเรื่องนะคุณผู้ชมคุณปู่ก็ผายผอมไปเลยน้ำหนักลดเลยนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็สุขภาพก็แย่เหมือนกันลูกชายบอกค่ะบอกว่าอยากจะฝากถึงธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายควรที่จะต้องมีการตรวจสอบระบบด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีระบบที่รัดกุมค่ะจับสังเกตได้ว่าจำนวนเงินในบัญชีของลูกค้าที่เขาเข้าออกกับรายได้ของลูกค้ามีความแตกต่างกันมากผิดปกติหรือว่าอย่างนั้นเนี่ยหน่วยงานควรตั้งข้อสังเกตไว้เลยไหมว่ามีเงินเข้าออกเป็น10เท่าของรายได้น่าจะมีการหยุดทำธุรกรรมเอาไว้ก่อน
อืม
จนกว่าเจ้าของบัญชีเขามาแจ้งอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นการป้องกันให้กับทางลูกค้าไม่ให้เจ้าของบัญชีสูญเสียเงินไปแบบนี้ด้วยนะคะหลายคนก็บอกว่าก็เห็นด้วยกับลูกชายที่แสดงความคิดเห็นว่าน่าจะมีหน่วยงานที่ช่วยตรวจสอบหน่อยให้ระบบมันรัดกุมมากกว่านี้เพราะว่าหลายๆกรณีเนี่ยนะคะก็สูญเงินไปโหหลักล้านกันทั้งนั้นเลยแล้วพอไปตรวจสอบของรายชื่อของเจ้าพนักงานเนี่ยที่ทางมิจฉาชีพอ้างเนี่ยนะคะก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรายชื่อของตำรวจที่ทำงานอยู่จริงๆนั่นแหละ
เอาเหรอ
แต่ว่ามิจฉาชีพมาอ้างไงคะ
อื
คือถึงแม้ว่าจะไปตรวจสอบรายชื่อเนี่ยก็ยังเห็นว่าทำงานอยู่จริงๆยิ่งทำให้หลงเชื่อไปเข้าไปอีกเนี่ยนะคะ
ม
เขาบอกว่าไฟไหม้เนี่ยยังเหลือที่ดินนะ
ค่ะ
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 แต่ว่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเลย
เออมันโหดมากเลยนะให้เอาบ้านไปจำนองเนี่ย
ค่ะ
ใช่